สวัสดีครับผมวันนี้พบกับช่องพลายเสาร์ห้านะครับผมวิถีคนวิถี คนเลี้ยงช้างนะครับวันนี้ก็ อากาศตอนเย็นครับผม อากาศตอนเย็นบ้านนาบ้านนอกนะครับผม อันนี้เป็นแม่น้ำมูลนะครับผมก็ไม่ค่อยมีน้ำครับฝนแรงครับผมปีนี้ครับผม ปกติน้ำจะเยอะครับผมวันนี้ก็ เอาช้างมาอาบน้ำเตรียมตัวกลับบ้านนะครับ พังนำโชคกับน้องพลอยนะครับผม หญ้าตัดไว้เรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ ไอ้น้อง ปุ้มปุ้ยกับน้องเสาห้ายังไม่ได้เอาเข้าบ้านเลยครับผม ถอยมามามา นี่ครับผมดูน้ำแค่นี้ครับผม น้ำไม่เยอะครับผม ผมไม่รู้จะลงไปอาบตรงไหนครับผมน้ำลึกขนาดไหนตรงไหนครับ เดินอยู่ดูครับผม ปล่อยไปตาม ช้างเขาจะไปตรงไหนครับถอยมามา นี่ครับบรรยากาศบ้านนอกครับผม มาคนเดียวครับผม ฮะ ฮะฮะ ฮะ ฮะ ฮะเดะมาครัวมามามา นี่ครับผม ดูครับผมแห้งแล้งครับผมฝนไม่ค่อยตกครับ บ้านเราปีนี้ครับผมมามามา มานี่มามามา มา มา มามา ดูครับผมวันนี้มาคนเดียวก็ขายคนเดียวครับผม ผมว่าจะขึ้นไป ล้างให้เขาหน่อยครับ เดี๋ยวผมถ่ายเสร็จเดี๋ยวผมจะล้าง ตัวให้ดีให้สะอาดนะครับผม นั่งลงเลยนั่งลงเลยนั่งลง นั่งลงเลยดิปกติทุกปีบ้านผมก็น้ำมูลก็จะเยอะกว่านี้ครับผม ปกติลงมาถึงขนาดนี้ท่วมหัวท่วมช้างนะครับ ปกตินะครับทุกปีหลายปีมาแล้วครับ ปีสองปีแล้วครับผมน้ำ ฝนไม่ค่อยตกน้ำไม่ค่อยมีครับ นั่งลงเลยนั่งลง เอาเป็นอะไรกันครับปรึกษาอะไรกันนี่ครับวันนี้อ๋อ <laughs> งงงงแล้วสิ <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะพาลงไปน้ำลึกๆเดี๋ยวดูตรงไหนมีลึกบ้างครับผม ผมคิดดูแล้วตรงไม่ค่อยมีลึก เท่าไหร่ครับอย่างมากก็ได้ครึ่งตัวช้างไงครับ ก็ถ่ายคลิปบรรยากาศก่อนครับผม บรรยากาศก่อนกลับบ้านครับมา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 พ่อมามา อันนี้มามา ดีมามา ก็มาคนเดียวด้วยครับผม กว่าจะล้างเสร็จกลับถึงบ้านก็น่าจะ เกือบเย็นนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็ไปตัดหญ้าให้น้องเสาห้าตอน เกือบหกโมงมั้งครับถ้ามืดมากเราก็เปิดไฟฉายตัดนะครับผม ทำไงได้ครับผม เรา ใจมันรักครับผม เราเลี้ยงคนเดียวเราก็ เป็นแบบนี้นะครับผมก็เรากินอิ่มเขากินอิ่มครับผม เรามีกินเรามีสุขมีทุกข์ร่วมกันครับผม เกิดมา คนกับช้างอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ดูน้ำครับเดินไปไกลแล้วครับน้ำอยู่ขนาดนี้อยู่ครับ ดูครับเพื่อนๆแต่ว่าปกติน้ำมันจะลึกกว่านี้ครับผม ดูครับผม ผมไม่รู้จะลงอาบตรงไหนครับนี่ ดูครับผม ไม่ได้พูดไม่ได้ว่าอะไรครับผมมาดูได้ครับผม บ้านผมครับผม ไปไปเบนเบน นั่งลงนี่ดินั่งลง อ๋อนั่งลง เดี๋ยวผมจะให้เขานั่งลงนั่งลงเร็วนั่งลง อาบตรงนี้นะลูกไม่ต้องไปไหนไกล อาบตรงไหนก็อาบตรงนั้นเลยครับ รับลงรับลงมวยรับลงรับลงเร็วรับลง รับลงมวยแม่แม่ นั่งลงนี่ดิ นี่ครับผมรับลงเร็วลูกรับลงเร็ว ดูครับผม ผมก็กลัวโทรศัพท์ตกน้ำเหมือนกันครับ <laughs> ทำไงได้ <laughs> อย่างนี้ครับเพื่อนๆดูครับผม ผมไม่ได้ นั่นไม่ได้พูดแบบโมโม่ครับผม มาคนเดียวอย่างนี้ครับไม่มีใครถ่ายให้ครับ ก็ ถ้าแฟนว่างอยู่บ้านก็ให้แฟนก็ตัดหญ้ารอครับผมเพราะว่าลูกก็ยังไม่นอนครับผม พ่อก็ ยังไม่ค่อยสบายครับผมเพื่อนๆแกก็อายุเยอะแล้วครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเส้นประกำช้างเส้นประกำ สามกำบ้านไอประกำช้าง ของบ้านผมครับ นั่งลงนี่ดิลูกนั่งลงครับ นั่งลงครับ นั่งลงน้องพลอยนั่งลงเร็ว อ่าท่านได้ดูคลิปนี้เดี๋ยว ผมจะล้างช้างเสร็จก่อนครับเดี๋ยวถ่ายคลิปตอนกลับไปถึงบ้านนะครับผม เพราะว่ามีใครถ่ายให้นะครับผม คนไหนดูคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับกดครับกด subscribe ถ้าชอบนะครับผม กดลิงกดแชร์ด้วยนะครับ อ๋อนี่ไงไหม นี่ครับ ลืมไปแล้วครับเริ่มเล่นแล้ว เอ่อนำโชคนอนลงแล้วอ่าเดี๋ยวผมเอาสับไว้ไว้ข้างบนก่อนครับเดี๋ยวกลัวเปียกกลัวตกน้ำนะครับ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับผมช่องพลายเสาห้านะครับ เพื่อนท่านใดชอบ อ๋อนี่งวยแม่ไหม อย่าลืมติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม